เคยสงสัยกันไหมครับว่าในอุปกรณ์แทบทุกชิ้นที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนในมือ หรือแม้กระทั่งรถยนต์ที่เราขับเนี่ยมีเทคโนโลยีของบริษัทไหนซ่อนอยู่ข้างใน คำตอบก็คือบริษัทที่ชื่อว่า ARM ครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักหรืออาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับบริษัทนี้อยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า แผนการของ ARM ที่จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนอนาคตของโลกเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับมาเริ่มกันเลย ภาพที่คนส่วนใหญ่มอง ARM นะครับก็คือบริษัทที่ออกแบบชิปให้มือถือ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ ARM กำลังขยายตัวเป็นสร้างรากฐานให้กับแทบจะทุกอย่างในโลกดิจิทัลเลยครับ นี่แหละครับคือเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากผู้เล่นหลักในตลาดมือถือ สู่การเป็นหัวใจสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานในยุคใหม่
ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจว่า ARM เขาวางแผนจะครองอนาคตได้อย่างไง เราต้องย้อนกลับมาดูพลังอำนาจมหาศาลที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็น แต่เป็นสิ่งที่พวกเขามีอยู่ในมือแล้วในปัจจุบันกันก่อนครับ
หัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลยก็คือ ARM กำลังวางตำแหน่งตัวเองใหม่หมดเลยครับ อย่างมีกลยุทธ์ด้วยเพื่อให้กลายเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเทคโนโลยีในอนาคต คือเขาไม่ได้แค่ขายชิ้นส่วนอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังสร้างระบบนิเวศทั้งหมดขึ้นมาเลยครับ
แต่ว่าแผนการใหม่ที่ว่าเนี่ยมันคือวิวัฒนาการครับ และการจะเข้าใจมันได้ดีที่สุด เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนว่า เอ๊ะแล้ว ARM เขากลายมาเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคสมาร์ทโฟนได้อย่างไง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับโมเดลธุรกิจที่ฉลาดมากๆของเขาเลยครับ
นี่คือโมเดลคลาสสิกของ ARM เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ARM ไม่ได้สร้างเครื่องยนต์เอง แต่พวกเขาออกแบบและขายพิมพ์เขียวของเครื่องยนต์ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงานที่สุด แล้วก็ให้บริษัทอย่าง Apple หรือ Samsung เนี่ยเอาพิมพ์เขียวนั้นไปผลิตเป็นเครื่องยนต์ของตัวเอง เนี่ยแหละครับคือวิธีที่ทำให้เทคโนโลยีของ ARM เข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนหลายพันล้านเครื่องทั่วโลก
และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ARM กำลังจะเปลี่ยนเกม จากที่เคยขายแค่พิมพ์เขียว ตอนนี้พวกเขาเริ่มที่จะขายโซลูชันที่มันเกือบจะเป็นเครื่องยนต์สำเร็จรูปแล้วทำไมล่ะ ก็เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ต่ออุปกรณ์ 1 ชิ้น ให้สูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยไงครับ
เสาหลักแรกของกลยุทธ์ใหม่นี้เลยก็คือสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่า Armv9 ครับ ต้องบอกว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับยุค AI โดยเฉพาะเลยทำให้การประมวลผลด้านปัญญาประดิษฐ์และความปลอดภัยเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นมากๆ บนตัวอุปกรณ์โดยตรงเลยครับ
ทีนี้มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างครับ กราฟนี้โชว์ชัดเลย สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือผลกระทบทางการเงินครับ ด้วยสถาปัตยกรรม V9 ตัวใหม่เนี่ย ARM สามารถเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้สูงกว่า V8 ถึง 2 เท่า เห็นความสูงที่ต่างกันของแท่งกราฟนะครับ นั่นหมายความว่าต่อให้ขายชิปได้จำนวนเท่าเดิม รายได้ของ ARM ก็จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลย
และนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าพลิกเกมเลยครับ Compute Subsystem หรือ CSS ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับเรื่องเครื่องยนต์ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ แทนที่จะขายแค่พิมพ์เขียว ตอนนี้ ARM กำลังขายชุด Powertrain สำเร็จรูป ที่มีทั้งเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ และส่วนประกอบหลักอื่น ๆ มาให้ครบเลย ลูกค้าแค่เอาไปใส่ในตัวถังรถก็แทบจะใช้งานได้ทันที มันทำให้พาร์ทเนอร์สร้างชิปได้เร็วขึ้นมาก ๆ ครับ
สไลด์นี้สรุปภาพกลยุทธ์ทั้งหมดได้ดีมากเลยครับ เราอาจจะเรียกมันว่าบันไดแห่งมูลค่าก็ได้ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ARM กำลังไต่ระดับจากขั้นล่างสุด คือการขายแค่ core เดียวๆ ขึ้นไปสู่การขายโซลูชัน CSS ทั้งระบบ ซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละขั้นที่ปีนขึ้นไป พวกเขาก็จะสามารถเก็บมูลค่าและสร้างรายได้ได้สูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง
โอเคครับ พอ ARM มีอาวุธใหม่ครบมือแล้วทั้ง ARM V9 และ CSS คำถามก็คือ แล้วจะเอาไปบุกตลาดไหนล่ะ พวกเขาจะเอาอาวุธเหล่านี้ไปในสนามรบไหนบ้าง เพื่อขยายอาณาจักรของตัวเองออกไปให้ไกลกว่าแค่โลกของสมาร์ทโฟน
เริ่มกันที่ตลาดที่ ARM แทบจะผูกขาดอยู่แล้วนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมรถยนต์ ในรถยนต์ยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์เป็นหลักเนี่ย เทคโนโลยีกว่า 94%ใช้พื้นฐานของ ARM ทั้งนั้นเลยครับ ตั้งแต่ระบบ Infotainment บนหน้าจอ ไปจนถึงระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ซับซ้อน แต่เป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น ท้าทายกว่านั้นเยอะ คือการบุกเข้าไปที่ใจกลางของอินเทอร์เน็ตเลยครับ นั่นก็คือตลาด Data Center ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถูกครองโดยคู่แข่งอย่างสถาปัตยกรรม x86 มาอย่างยาวนาน
แล้วเขาก็ไม่ได้แค่ฝันนะครับ เขาเริ่มทำได้แล้วด้วย ตอนนี้ผู้บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็น Amazon Google หรือ Microsoft ต่างก็หันมาสร้างชิปสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง โดยใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Neoverse ของ ARM เป็นพื้นฐานทั้งนั้นเลย แล้วทำไมล่ะ ทำไมยักษ์ใหญ่ถึงหันมาใช้ ARM กราฟนี้มีคำตอบครับ จุดแข็งที่สุดของ ARM ในตลาดนี้ก็คือประสิทธิภาพต่อวัตต์ที่เหนือกว่ามาก ลองดูความแตกต่างของการใช้พลังงานตรงนี้สิครับ พูดง่ายๆก็คือแรงแต่กินไฟน้อยกว่า ซึ่งในยุค AI ที่ Data Center ต้องการพลังงานมหาศาลเนี่ย การประหยัดค่าไฟได้ขนาดนี้ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับ
สมรภูมิต่อไปก็คือตลาด PC ครับ ARM กำลังจับมือกับ Microsoft และ Qualcomm เพื่อนำประสบการณ์การใช้งานที่หลายคนติดใจจากชิป M Series ของ Apple ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ยาวนาน หรือประสิทธิภาพ AI ที่ยอดเยี่ยมมาสู่โลกของ Windows บ้าง
เราพูดเรื่องเทคโนโลยีกันมาเยอะแล้วนะครับ แต่จริง ๆ แล้วอาวุธลับที่ทรงพลังที่สุดของ ARM อาจจะไม่ใช่ชิปเลยก็ได้ครับ แต่เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ นั่นก็คือระบบนิเวศของนักพัฒนาซอฟต์แวร์จำนวนมหาศาล
ดูตัวเลขนี้สิครับ 22 ล้านคนคือจำนวนนักพัฒนาทั่วโลกที่คุ้นเคยกับการเขียนโปรแกรมสำหรับสถาปัตยกรรมของ ARM ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลมาก ๆ ครับ
จำนวนนักพัฒนามหาศาลขนาดนี้แหละครับ ที่สร้างสิ่งที่ในโลกธุรกิจเขาเรียกว่าคูเมือง หรือ moat ที่แข็งแกร่งมากๆรอบธุรกิจของ ARM เพราะการจะย้ายซอฟต์แวร์ทั้งหมด แล้วก็บุคลากรอีก 22 ล้านคน ไปอยู่บนสถาปัตยกรรมใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทั้งยากและมีต้นทุนสูงมากมันเลยช่วยล็อกตำแหน่งผู้นำของ ARM ในตลาดไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยครับ
เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จะเห็นเลยว่า ARM กำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะยกระดับตัวเองไปอีกขั้นครับ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปกลยุทธ์ของ ARM ได้ดีมาก ๆ เลยครับ พวกเขากำลังเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นแค่ผู้ให้สิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา ไปสู่การเป็นแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์แบบที่ขาดไม่ได้สำหรับเทคโนโลยีในอีก 10 ปีข้างหน้า ดังนั้นถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวเลยนะครับ นี่คือการเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นคนขายชิ้นส่วน ไปสู่การเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับอนาคตของทั้ง AI Data Center และยานยนต์อัจฉริยะ สุดท้ายนี้ ในเมื่อ ARM กำลังจะกลายเป็นเหมือนภาษากลางที่คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ทุกประเภทใช้สื่อสารกัน มันก็มีคำถามที่น่าคิดตามมาว่า ในโลกที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์มของ ARM ใครกันที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทาง และได้เขียนประวัติศาสตร์หน้าต่อไปของโลกเทคโนโลยี
ถ้ามาถึงตรงนี้ได้ แปลว่าคุณเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับ ว่า ARM ไม่ได้เป็นแค่บริษัทออกแบบชิปธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโลกคอมพิวเตอร์ยุค AI จริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจกว่าคำว่า AI ก็คือ ARM ไม่ได้ขายความฝันอย่างเดียว แต่ขายการเก็บมูลค่าผ่าน Armv9 CSS และการเข้าไปอยู่ใน Data Center รถยนต์อัจฉริยะ รวมถึง PC และ Cloud แบบเป็นแกนกลางเลยนะคะ
ตลาดอาจจะตื่นเต้นกับชิปแรงๆ หรือโมเดล AI ใหม่ๆ แต่ถ้ามองยาวๆ คนที่ได้เปรียบจริง คือคนที่ทุกระบบต้องใช้ ไม่ว่าจะเป็น AWS Microsoft Google หรือแม้แต่รถยนต์เกือบทุกค่ายครับ
และตรงนี้เลยค่ะ ที่ทำให้ ARM แตกต่าง มันไม่ต้องชนะทุกสนาม แค่เป็นมาตรฐานกลาง มีนักพัฒนากว่า 20 ล้านคน เขียนโค้ดอยู่บนระบบของมัน ต้นทุนในการย้ายหนีจึงสูงมากค่ะ
แน่นอนนะครับ หุ้นแบบนี้ก็ไม่ได้ไร้ความเสี่ยง valuation สูง ความหวังสูง แต่ถ้าโลกเดินไปทาง AI Cloud และ Software Defined ทุกอย่าง มันแทบหลีกเลี่ยง ARM ไม่ได้เลยครับ
สุดท้ายแล้วคำถามไม่ใช่ว่า ARM จะโตไหม แต่คือมันจะโตช้าหรือเร็ว และตลาดจะให้ราคามันแค่ไหน ซึ่งตรงนี้นักลงทุนต้องประเมินกันเองนะคะ
ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์หุ้นแบบไม่ขายฝัน มองภาพใหญ่และกลไกจริงของธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะครับ
และเขาย้ำอีกครั้งค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูล และมุมมองเชิงวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ก่อนตัดสินใจลงทุน อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองนะคะ
ไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติ และอยู่รอดในเกมยาวของตลาดนะครับ